เจ้าลงไปด้วยก็จะช่วยทำให้กะทิมีความข้นมากขึ้นครับ เวลาที่เราราดเราจะดูน่าทาน
วันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก พ่อกำลังจะไปตลาด ไปซื้อกะทิมาทำห่อหมก ซึ่งพี่แนนจะเป็นคนทำห่อหมก
ซึ่งพี่ก็ต้องรู้ว่าพี่ต้องทำ
<laughs> แล้วก็เดี๋ยวพอพี่แนนทำห่อหมก แล้วก็ต้องไปขุดดิน เพื่อฝังแมว น้องแมวเสียชีวิตแล้วหนึ่งตัว
ไม่ขนมไม่ทำหรอก
อืม เมื่อวานก็พาไปโรงพยาบาลแล้ว แต่ว่า คุณหมอก็ให้ยาทำอะไรทุกอย่างแหละ แต่ไม่รอด อืม แต่วันนี้เราก็ฝังน้องแมวกัน
นี่ถ้าพี่ตายไปนี่ Nicky รับบทหนักนะ
ใช่
พี่พูดเลย